ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมดอกจานนะคะ พี่น้อง ดอกจานบานแล้ว ตอนนี้กำลังบานงามเลยนะคะ พี่น้อง บานเต็มต้นเลยนะคะ ดอกจานบานเต็มต้น สวยงามมากเลยนะคะ พี่น้อง ดูบรรยากาศ ปีนี้ดอกจานดอกดกนะคะ พี่น้องดกเต็มต้นเลยที่ดำๆมันคือดอกที่ยังไม่ได้บานนะคะ พี่น้อง ที่บานแล้วจะเป็นสีส้มค่ะ ดอกจานค่ะพี่น้อง พามาชมดอกจานนะคะ วันนี้ดอกจานค่ะ บรรยากาศชมดอกจานบานสวยงามมาก ปีนี้ดอกจานดกนะคะ ค่ะ ดอกจานบานแล้ว สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยกิ่งนี้ดกมาก บานเต็มต้นเลยนะ ดกเต็มต้นเลย ขยายให้ดูนะคะพี่น้อง ดอกจานบานแล้วหน้าแล้ง ดอกจานก็จะบานหนาวดอกจานนะคะ ช่วงนี้ ดอกจานบานแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ บรรยากาศดอกจาน บานแล้วหน้าแล้ง ธรรมชาตินะคะ ดอกจานสวยงามค่ะ ดกนะคะพี่น้อง ดกเต็มต้นเลย ฝั่งนี้ก็มี แต่ฝั่งนี้ยังไม่บานนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่บาน ฝั่งนี้บานเต็มต้นแล้วค่ะ ดอกจานบานแล้วเต็มต้น สวยงามมากนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ มาชมดอกจานค่ะ สวยงามค่ะดอกจาน สีส้มสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ สดชื่นสว่างร่ำรวยทำการสิ่งใดขอสำเร็จสำเร็จทุกประการ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ พาชมดอกจานนะคะ เอาพี่น้อง